วันนี้นะคะ นัดมีรถอัลติสสวยๆมานำเสนอให้ได้ชมกันอีกหนึ่งคันนะคะ เป็นตัว 1.8e ปี 2018 รถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์เช่นเคยนะคะ เจ้าของหน่วยงานเดิมเนี่ยเขาหุ้มเบาะหนังมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ราคาค่าตัว 429,000 บาท ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียง 2.79%เท่านั้นนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 7,200 นะคะ ใครสนใจหรือว่ามองหารถไว้ใช้งานอยู่นะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ สีดำเดิมแท้จากโรงงานสภาพสวยๆนะคะ รับชมให้จบคลิปนะ คันนี้ได้ไปรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะคะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับณัฐเพชรยนต์นะสำหรับวันนี้นะคะ นัดมีรถสวยๆหนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกันเหมือนเดิมนะคะ ต้องบอกเลยว่ารถของเพชรยนต์นะคะ สวยทุกคันนะ คันนี้นะคะเป็นรถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์นะคะอัลติส 1.8e ปี 2018 นะคะ ลูกค้าใครมองหาอัลติสเครื่อง 1.8 อยู่วันนี้มีมาแล้วนะคะ คันนี้เป็นโฉม minor change เรียบร้อยแล้วสีดำเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ใครอยากได้รถสวยๆไปใช้งานติดต่อมาได้เลยนะ เบอร์โทรนัดนะคะ 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ อยู่ต่างจังหวัดเรามีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะ เครดิตดีบัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้เลยนะคะ คันนี้ประวัติศูนย์100%นะคะ เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลยนะ 7กไก่ชชิง 9570 กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจังหน้าโครเมียม 2 เส้น สันเหลี่ยมคมฝากระโปรงนะคะ มีให้เห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยลักยิ้มนะ สภาพสวยๆเลยนะคะ อัลติสสีดำนะลูกค้าหายากนะคะ นานๆจะหลงเข้ามาที่นะ ใครที่มองหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ ราคาค่าตัวเพียง 429,000 บาทเท่านั้นนะคะ ไมล์อยู่ประมาณ 110,000 โลนะคันนี้ ฟรีดาวน์ผ่อน 7,200 เท่านั้นนะคะ ใครสนใจติดต่อมาหานัดได้นะคะสำหรับไฟหน้าของรถนะคะ ได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector โคมใสๆขาวๆสวยๆเลยนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าว ตัวล้อนะคะเป็นล้อแม็กอลลอยแม็กเดิมแท้จากโรงงานนะคะน็อต5รูโลโก้ตรงกลางนะคะ ยางนะคะ ยางขอบ 16 นิ้วนะคะ คันนี้ได้เป็นยางปี 2021 นะคะ ก็ยังใช้งานได้อยู่อีกระยะหนึ่งเลยนะ ส่วนช่วงล่างของรถนะคะ สภาพเดิมไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะ ซีลเดิมจากโรงงานนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนเม็ดอาร์ตไม่ให้เห็นชัดเจนนะคะ สันเหลี่ยมคมตรงโป่งซุ้มล้อนะคะ หรือว่าด้านข้างตัวรถเนี่ยเส้นคมๆมีให้เห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะคะ สภาพสวยๆเลยนะลูกค้า เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ไฟเลี้ยวติดให้ตรงกระจกมองข้าง รถติดฟิล์มมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้ามือจับประตู4ด้าน สีดำสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมนะคะสำหรับกุญแจนะคะตัว 1.8e นะคะจะเป็นกุญแจรีโมทแบบไขนะคะ หน้าตาคล้ายๆกับรีโวเลยนะ แต่ว่าคันนี้เป็นของอัลติสนะคะ ลูกค้ามาดูภายในกันนะคะ ภายใน 1.8 ภายในจะเป็นสีดำล้วนเลยนะคะ คันนี้หน่วยงานเดิมเขาหุ้มเบาะหนังมาให้ด้วยนะคะ ลูกค้าเพราะว่าถ้าเป็นสเปคเดิมๆจากป้ายแดงเนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะ แต่ว่าเขาหุ้มเบาะหนังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะคะ มือจับประตูด้านในเป็นแบบโครเมียม ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ ที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูมีมาให้นะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยได้เป็นพวงมาลัย multifunction ด้วยนะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ มาดูเลขไมล์กันนะคันนี้ไมล์แท้ไมล์เดิมประวัติศูนย์ 100%นะคะ เลขไมล์จะอยู่ที่ 111,097 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิม ไม่มีการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่นเสียงนะคะ เป็นแบบวิทยุ FM CD USB AUX เสียบได้นะคะ ตัวแอร์เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือ ปรับได้ 4 ระดับนะคะ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ เกียร์ CVT 7 สปีดนะคะ ที่วางแก้วน้ำขวดน้ำภายในมีให้นะคะ สวยๆเลยลูกค้าภายในไม่ช้ำเลยนะคะ ระบบกันลื่นไถลก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับฝ้าเพดานไม่มีคราบสกปรกเลอะเทอะหรือว่าร่องรอยอักขระยันต์นะคะ ตัวเบาะนะคะ เบาะหนังนะลูกค้าอย่างที่นัทบอกว่าเจ้าของหน่วยงานเดิมเขาหุ้มเบาะหนังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หัวน็อตซอกประตู สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลยนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ ลูกค้าเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะคะชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนการันตีโครงสร้างให้นะคะ ถ้าตรวจสอบเจอนะ เรารับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างๆ บอดี้กว้างนั่งสบายนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังสองฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้ที่เสียบชาร์จไฟด้านหลัง2รูนะคะ เบาะด้านหลังไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดนะ สภาพสวยๆพร้อมใช้เลยนะคะ ใครสนใจนะมองหารถไว้ใช้งานอยู่คันนี้นะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 7,200 บาทเท่านั้นนะ ลูกค้าเครดิตดีบัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเนี่ยเริ่มต้นที่ 2.79% เท่านั้นนะคะ ลูกค้าแนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ ไฟท้ายดีไซน์มาให้โฉบเฉี่ยวสวยงามเป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ มีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว ป้ายทะเบียนนี้เลย 7กไก่ชชิง 9570 กรุงเทพมหานครนะคะ สวยๆเลยนะ เป็นตัวอัลติส 1.8e ปี 2018 นะคะ รถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์นะคะ มาดูบอดี้ด้านหลังกันต่อนะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้ มีถาดท้ายแถมมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าไฟท้ายเดิมแท้จากโรงงาน ยี่ห้อไทยโคอิโตะนะคะ โลโก้ชัดเจนนะ พวกตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตนะคะ คือเดิมๆจากโรงงานเลย หัวน็อตตรงฝากระโปรงด้านหลังนะคะ สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ หัวน็อตนะคะ ทั้งสองฝั่งไม่มีขยับเขยื้อนกระจกหลังเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ตัวคานด้านหลังนะคะ คานตรงๆ เม็ดอาร์ตนี้เห็นชัดเจน ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อหรือว่ารอยบุบรอยยุบรอยชนเลยนะ สภาพเดิมๆการันตีโครงสร้างให้นะคะ ส่วนบอดี้ด้านล่าง ล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบนะคะ ซีลเดิมจากโรงงานนะคะ สีขาวไข่ไก่นะคะ ลูกค้าไม่มีรอยสนิมกัดกินนะคะ หรือว่ารอยเชื่อมรอยต่อเนี่ยไม่มีเลยนะ เม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนนะคะ ลูกค้าการันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะลูกค้าคันนี้ใครสนใจนะคะ ติดต่อหานัดได้เลยตามเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสรับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ ต่างจังหวัดนะคะ มีเจ้าหน้าที่ไปหาถึงที่เลยนะลูกค้าอำนวยความสะดวกสบายให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะคะ แนะนำเลยนะ ถ้าคิดจะซื้อรถนะคะ คิดถึงเพชรยนต์เป็นอันดับแรกนะคะ มาดูกันต่อในส่วนของแผ่นเพจของรถนะคะ ตัวแผ่นเพจมีติดอยู่ให้เห็นชัดเจนเลขเครื่องเลขถังตรงรถปี 2018 ตรงปีนะคะ หัวน็อตซอกประตูสีเดียวกับตัวรถ ไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ บอดี้ภายในสวยๆเลยนะ ไม่ช้ำเลยนะลูกค้าสภาพสวยๆสะอาดสะอ้านพร้อมใช้เลยนะคันนี้ใครสนใจนะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดสำหรับเพชรยนต์เลยนะคะสำหรับตัวอัลติสเนี่ยศูนย์บริการเขารองรับอยู่ทั่วประเทศด้วยนะคะ แล้วก็อะไหล่หาง่าย ค่า maintenance ไม่แรงด้วยนะ ลูกค้าใครสนใจห้ามพลาดนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อนะในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน 9195 E20 E85 เติมได้นะคะ เครื่องยนต์ขนาด 4 สูบ 1,800 ซีซี 141 แรงม้า ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าเดิมๆเลยนะ ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ ลูกค้าเครื่องยนต์แห้งๆ สวยๆเลย มาร์กแต้มสีจากโรงงานมีให้เห็นชัดเจนนะคะ ซีลนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็เม็ดอาร์ตมีให้เห็นเด่นชัดนะ หัวน็อตตรงแก้มด้านใน ไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลย พวกสติกเกอร์คำเตือนต่างๆนะคะ มีติดอยู่ครบ คานหน้าหม้อน้ำตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะ แล้วก็คานหน้ารถด้านในนะคะ คานด้านใน part อะไหล่มีให้เห็นชัดเจนนะคะ คานตรงๆนะ ไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ ลูกค้ารับรองว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เช็คประวัติศูนย์ได้เลยข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศ หัวน็อตซอกประตูอีกหนึ่งฝั่งนะคะขออภัยหัวน็อตแก้มด้านในอีกหนึ่งฝั่ง ไม่มีขยับเขยื้อนเช่นกันนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆเลยนะฉงวนกันความร้อนยังอยู่นะคะ สติกเกอร์มอก มีติดอยู่ครบเลยนะ หรือว่าตาปั๊มตรงฝากระโปรงนะคะ มีให้เห็นเด่นชัดเช่นกันนะ สภาพสวยๆเลยนะคะ รับรองว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ นัดแนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ คันนี้อัลติส 1.8E ปี 2018 นะคะ รถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์นะคะ สีดำเดิมแท้จากโรงงานได้เบาะหนังเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ราคาค่าตัวคันนี้นะ 429,000 บาทนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน 7,200 รายได้ 2 เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะคะ ใครสนใจรีบติดต่อหานัดได้เลยนะคะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้นะ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะสำหรับวันนี้นะคะก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะ วันนี้นัดต้องขอตัวลากันไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ